สวัสดีค่ะปอเปียะกาลเวลามารายงานตัวแล้วกับยกทัพบันเทิงค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะขอพูดถึงเรื่องใหญ่เหมือนกันในวงการนะคะ เพราะว่าสาวเชียร์ที่คำพรค่ะ และการ์ตูนณัฐนิชา ก็ได้เดินทางไปที่สน.สายไหม เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีที่เคยแจ้งความเอาผิดไว้นะคะ ในเรื่องของพนักงานฝ่ายขายของบริษัทที่ทั้งคู่ร่วมทำธุรกิจร่วมกันค่ะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นคดีฉ้อโกงกว่า สิบ ล้านบาทด้วยกัน ทั้งคู่เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมา พนักงานฝ่ายขายคนนี้ได้โกงเงินบริษัทด้วยนะคะ ด้วยการขายของเนี่ยให้กับดีลเลอร์รายย่อยมากมาย แต่ไม่ได้นำเงินทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยมาให้กับทางบริษัท เมื่อลูกค้าไม่ได้ชำระตรงตามกำหนดเนี่ยนะคะ ระบบก็จะแสดงให้เห็นค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตรวจสอบและระงับวงเงินสิทธิ์ในการขายของเซลล์คนดังกล่าวทันที แต่ว่าพนักงานคนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังไปร่วมมือกับคนอื่นๆอีกสองคนในการเอาสิทธิ์ไปขายก็คือมาโดนระงับแล้วก็ไปหาพวกเนี่ยแล้วนะคะทำให้ยอดเงินเนี่ยที่เสียไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะถึง ห้า ล้านบาทแหม่สองเพื่อนซีบอกอีกว่าเพิ่งรับเซลล์คนนี้มาทำงานได้เพียง สาม เดือนเท่านั้นก็เกิดเรื่องขึ้นค่ะและมารู้ทีหลังอีกว่าเคยมีคดีติดตัวในข้อหาฉ้อโกงอยู่แล้วซึ่งพนักงานคนนี้เป็นคนดูแลส่วนเล็กๆในกลุ่มใหญ่ๆทำให้ใช้เวลานานกว่าจะรู้ถึงช่องโหว่และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะบวกกับเมื่อปีก่อนนะคะธุรกิจชาเม่ขยายตัวอย่างรวดเร็วมีดีลเลอร์เกิดขึ้นเป็นพันๆรายด้วยกันทำให้บุคลากรยังไม่สามารถครอบคลุมทุกฝ่ายนะคะจึงมีช่องว่างให้พนักงานคนนี้เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ส่วนของบริษัทเนี่ยนะคะบริษัทที่ชื่อว่า Charming Way International จำกัดหรือว่าชาเม่เนี่ยยังสามารถดำเนินต่อไปได้นะแต่ว่ามีการขาดความเชื่อเชื่อมั่นของกันและกันกับกลุ่มดีลเลอร์ด้วยกันเองค่ะจึงต้องมาแจ้งความเอาไว้ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ในชั้นของการทำสำนวนเพื่อส่งไปอัยการเพื่อรอขึ้นศาลต่อไปค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าได้เรียกผู้ต้องหามาสอบปากคำแล้วส่วนรายละเอียดทั้งชื่อและการสอบสวนเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผยเราไปฟังเสียงของทั้งคู่กันค่ะ
ความที่ปีที่แล้วชาเม่ขยายขยายตัวเยอะมากอย่างที่เรียนได้สื่อได้ทราบหลายๆฝ่ายนะคะคือเรามีการขยายช่องทางเยอะมาก dealer เกิดขึ้นเป็นพันๆรายในปีที่แล้วช่วงที่เราปล่อยไซเอสออกมาช่วงปลายปี
อา ๆใช่ ๆ ๆ
แล้วทำให้บุคลากรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือยังไม่ครอบคลุมได้ได้ได้ทุกฝ่ายอะนะคะในตอนนั้น
ค่ะ คือต้องเรียนอย่างงี้ค่ะ
เลยทำให้มีช่องว่างทำให้มีช่องว่างในการที่เขาสามารถจะทำตรงนี้ได้อะค่ะ
ว่า อะฮะ ถ้าเอาเป็นมูลค่าของเงินสดก่อนนะคะ ที่เราเสียหายจริง ๆ ที่นับเป็นตัวเลขได้จริง ตอนนี้ก็เกิน ห้าล้าน แล้วค่ะ แต่ว่ามูลค่าความสอะฮะ
ใช่ค่ะเท่าที่เท่าที่ค้นเจออยู่ตอนนี้นะคะ
แต่มูลค่าความเสียหายที่ได้รับผลกระทบ หรือว่ามีผลต่อกิจการของชาเม่เรานะคะ ที่ต้องสะดุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือมันนับมูลค่าไม่ได้จริง ๆ ก็
เกินเกินสิบอะค่ะ
อื
ด้วยการที่เราให้โอกาสมานานแล้ว แล้วเราก็อาจจะให้เชื่อคำพูดเขาด้วยแบบว่าเขาจะหาแบบเงินมาชำระอะไรเงี้ย คือขั้นตอนจริงๆเราไม่อยากให้มาถึงตรงนี้ แต่ว่าที่ต้องมาถึงตรงนี้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้เป็นตามที่เขาตกลงอะค่ะ
อืม ข้อผิดพลาดอะไรทุกอย่างที่มันเกิดมามันก็เป็นบทเรียนสอนเราอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจริงๆต่อจากนี้ไปหรือว่าจริงๆเราไม่เคยอยากจะให้มีข้อผิดพลาดเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ก็จะเอ่อรัดกุมแล้วก็ระวังให้มากยิ่งขึ้นไปค่ะ
ทั้งคู่นะคะก็ฝากบอกไว้ให้เตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับธุรกิจนะคะสำหรับดาราที่เพิ่งหันหน้าเข้ามาทำธุรกิจค่ะแต่ตอน